สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของน้ำตะไคร้เลยค่ะ ใครที่ชอบทานน้ำตะไคร้เหมือนเจ๊กุ้งนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ น้ำตะไคร้สำเร็จรูปของดอยคำนั่นเองค่ะ เป็นน้ำตะไคร้ผงสำเร็จรูปนะคะ ที่สำคัญที่สำคัญค่ะ เป็นสูตรน้ำตาลน้อยด้วยนะคะ เจ๊กุ้งชงดื่มเป็นประจำเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญนะคะ เป็นสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่สารกันเสีย ไม่เจือสี ไม่แต่งกลิ่นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะซื้อมาจากร้านไหนนะคะ ให้เลือกที่วันเดือนปีที่ผลิตเป็นสำคัญค่ะ แนะนำให้เลือกใหม่ๆไว้ก่อนนะคะ เลือกใหม่มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ ในหนึ่งกล่องนะคะ เขาจะให้ซองเล็กๆแบบนี้มา สิบสอง ซองนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาตัดดูหน้าตาข้างในกันเลยค่ะ ข้างในเขาจะเป็นผงสีขาวๆแบบนี้นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เติมน้ำร้อนลงไปได้เลยค่ะ ขอบอกนะคะ ว่าหอมถูกใจจริงๆค่ะ ที่สำคัญไม่หวานมากด้วยนะคะ ถ้าใครชอบหวานสามารถเติมน้ำผึ้งหรือน้ำตาลได้ แต่โดยส่วนตัวของเจ๊กุ้งว่ารสชาติกำลังดีแล้วล่ะค่ะ หรือใครชอบทานเย็นก็สามารถใส่น้ำแข็งได้นะคะ วันนี้ขออนุญาตเป็นทานแบบร้อนค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ สะดวกและรวดเร็วมากๆเลยค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ